สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ไปกับคุณครูรินนะคะ วันนี้คุณครูรินจะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่องประชาธิปไตยใบเล็ก ซึ่งวันนี้จะพาอ่านนะคะ โดยที่คุณครูจะมีคลิปการสอนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 โดยคุณครูนวรัตน์จันทรมาลี โรงเรียนวัดคลองงาย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ หากพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูนวรัตน์จันทรมาลีนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูปุ๋มก็ได้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 เรื่องประชาธิปไตยใบเล็ก เด็กๆคนไหนอ่านมาก่อนบ้างไหมคะ ถ้ายังไม่ได้อ่านนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือมาหรือยังนะคะ เด็กๆเตรียมหยิบหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ขึ้นมาเลย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
บอกให้รู้ ว่าคุณหนูควรทราบไว้ ประชาธิปไตยเติบโตได้ถ้าทำจริง กริยาของประธาน สภาพอาการ ยืนเดินวิ่ง เข้าใจ ใช้อ้างอิง อำอำไอ ไอไอไอ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเข้าสู่เนื้อหานะคะ เด็กๆ หยิบหนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เปิดหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 ประชาธิปไตยใบเล็ก หน้าที่ 152 แล้วดูตามคุณครูนะคะ ครูวรรณามีวิธีดูแลเด็กนักเรียนทั้งห้องเป็นอย่างดี โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มควบคุมและตักเตือนกันเอง ในเรื่องระเบียบวินัย ไม่ส่งเสียงดัง ตั้งใจทำงาน ให้ดาวหรือคะแนนแต่ละกลุ่มเป็นรางวัล ลดหลั่นตามพฤติกรรม กลุ่มใดที่มีคะแนนสูงสุด จะได้สิทธิพิเศษในการทำกิจกรรมอื่นๆก่อนใคร ครูวรรณาให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มของตนตามความพอใจ แต่ละกลุ่มมีชื่อหลากหลาย ตามความคิดของสมาชิกแต่ละคน มีการถกเถียงตั้งชื่อตามที่ตนชอบ แต่ก็สามารถตกลงกันได้ตามเสียงสมาชิกส่วนใหญ่ จนกระทั่งมาถึงกลุ่มสุดท้าย สมาชิก 9 คนใน 10 คน เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมา มีเพียงต้นไทรเท่านั้นที่คัดค้าน ผมไม่เห็นด้วย ปลาฉลามดีกว่า เพราะมันว่ายน้ำเร็วกว่า ดุกว่าปลาโลมา ผมอยากใช้ชื่อนี้ ต้นไทรทั้งพูดทั้งยกมือยืนยันความคิดของตนเอง เราว่าปลาโลมาเป็นปลาที่ฉลาดแสนรู้นะ เพื่อนๆให้เหตุผล ฉลาดกว่าปลาฉลามอีก เราไม่อยากได้ ปลาที่ดุดุมาเรียนหนังสือด้วยหรอก ต้นไทรไม่ยอมหยุด ยังยกมือประท้วงอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งครูวรรณาต้องเดินเข้ามา ตามระบอบประชาธิปไตย เรายอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล ในเมื่อเพื่อนทั้งหมดชอบชื่อปลาโลมา ต้นไทรก็ต้องยอมรับ ถึงแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตาม สิ้นเสียงครูพูด ต้นไทรค่อยๆลดมือลง ยอมรับเสียงข้างมากตามคำแนะนำของครูการเลือกหัวหน้าห้องก็เช่นกัน ครูวรรณาให้โอกาสนักเรียนเต็มที่ในการเลือกผู้ที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่นี้ มีการรับสมัคร การหาเสียง และลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นักเรียนตื่นเต้นสนุกสนาน มีคนสนใจลงสมัครรับเลือกตั้ง 5 คน แต่ละคนมีเพื่อนๆช่วยคิด ช่วยกันทำแผ่นป้าย นโยบายการทำงาน เพื่อหาเสียง มีภาพผู้สมัครประกอบ แล้วนำไปติดตามมุมต่างๆทั้งในและนอกห้อง เมื่อถึงวันลงคะแนนเสียง ครูวรรณาให้โอกาสผู้สมัครทุกคนมาแถลงนโยบายด้วยตนเองอีกครั้ง เพื่อให้ผู้ลงคะแนนตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ทุกคนจะสามารถทำงานได้สำเร็จ ต่อเมื่อมีความสามัคคี อยากได้คนดีเป็นหัวหน้า เลือกกันดาว หมายเลข1 จุดเด่น เรียนเก่ง เป็นคนดี มีน้ำใจค่ะ ถ้ารักความสะอาด มีระเบียบ เรียบร้อย รักสงบ โปรดเลือก สุธี หมายเลข2นะครับ ห้องเรียนจะสวยงาม แถวจะเป็นระเบียบ โปรดเลือกป่านแก้ว หมายเลข3ค่ะ ห้องจะสะอาดสดชื่นน่าอยู่ มีวิธีการเก็บกระเป๋าให้เป็นระเบียบ หมายเลข4ใจถึงพึ่งได้ เลือกกันครับ ขอรับรองว่าหากดิฉันได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนแล้ว จะทำหน้าที่ของหัวหน้าห้องให้ดีที่สุด เต็มความสามารถที่ดิฉันมีอยู่ ขอบคุณค่ะ เลือกหมายเลข5 ปรียานะคะ นักเรียนเข้ามากาบัตรลงคะแนนเสียงภายในคูหาที่กั้นเป็นช่องเล็กๆหลังห้อง เพื่อเลือกผู้สมัครเพียงหนึ่งคน ตามนโยบายและคุณสมบัติของผู้สมัครที่ตนพอใจ จากนั้นจึงนำบัตรมาหย่อนลงในกล่องที่เตรียมไว้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนับคะแนนบนกระดาน คนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้า คนที่ได้คะแนนรองลงมาเป็นรองหัวหน้า ผลการนับคะแนนปรากฏว่าหมายเลข1และหมายเลข4มีคะแนนเท่ากัน ครูวรรณาไม่ตัดสินใจชี้ขาดว่าใครควรจะเป็นหัวหน้า แต่ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาแก้ปัญหาเอง คุณครูคะ ตอนนี้เหลือเบอร์1กับเบอร์4ทำอย่างนี้ได้ไหมคะ ใครชอบนโยบายเบอร์ไหนก็เดินไปอยู่กับเบอร์นั้น แล้วนับอีกที นักเรียนคนหนึ่งเสนอความคิด ข้อเสนอนี้ดีมาก นำไปปฏิบัติได้ ครูวรรณาชม นักเรียนคนอื่นๆก็ยกมือรับรองเห็นด้วย จากข้อเสนอนี้ ห้องเรียนครูวรรณาจึงได้หมายเลข1เป็นหัวหน้า และหมายเลข4เป็นรองหัวหน้า ทั้งสองคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญให้ครูวรรณาสามารถทำกิจกรรมต่างๆภายในห้องเรียนได้ด้วยดี กิจกรรมการเลือกตั้งครั้งนี้ เด็กๆเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไร และแม้เป็นเด็กก็เรียนรู้ถึงความเป็นประชาธิปไตยได้ เป็นอย่างไรคะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 เรื่อง ประชาธิปไตยใบเล็ก ได้จบลงไปแล้ว นักเรียนได้รับข้อคิดอะไรบ้าง ก่อนจบคลิปนะคะ คุณครูมีบัญชีคำพื้นฐาน ให้นักเรียนฝึกอ่าน โดยคุณครูจะอ่าน1ครั้ง แล้วนักเรียนอ่านตามนะคะ คำที่1 เทเบิลเทนนิส เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ เทเบิลเทนนิส คำที่2 โทรทัศน์ โทรทัศน์ คำที่3ค่ะ เทวา เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ เทวา คำที่4 โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือ คำที่5ค่ะ เทวี เด็กๆพูดตามนะคะ เทวี คำที่6ค่ะ ธงชาติ ธงชาติ คำที่7ค่ะ แท็กซี่ อ่านตามนะคะ แท็กซี่ คำที่8ค่ะ ธนบัตร ธนบัตร คำที่9ค่ะ แทรก เด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะ แทรก คำสุดท้ายค่ะ ธนู เด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะ ธนู นอกจากเด็กๆจะฝึกอ่านแล้วนะคะ เด็กๆต้องฝึกเขียนบัญชีคำพื้นฐานลงสมุดด้วยนะคะ จบบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 เรื่องประชาธิปไตยใบเล็กแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูขอมอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 121 ถึง 123 มีข้อย่อย 6 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองทำดู แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ